ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดาบอลให้โดน คืนนี้มี 4 คู่ครับ ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วไปลุยกันที่เกมคู่แรกกันเลยครับ เริ่มกันที่คู่แรกเทลสตาร์พบกับ Go Ahead Eagles เวลาตี 2สิงโตขาวหวังสยบแชมป์เก่า อินทรีลุ่มแม่น้ำไอเซล ในศึกชิงตั๋วตัดเชือกดัตคัพดัชคัพ เกมในรอบ 8 ทีมสุดท้ายเทลสตาร์เตรียมเปิดสนาม BUKO Stadium ต้อนรับการมาเยือนของทีม Go Ahead Eagles โดยเจ้าบ้านเทลสตาร์เพิ่งบุกไปพ่าย PEC Zwolle มา 1-4 ในเกมลีกนัดล่าสุดทำให้เห็นถึงปัญหาชัดเจนในเกมรับที่มักจะสมาธิหลุดในช่วงท้ายเกม อย่างไรก็ตาม ในรายการบอลถ้วยปีนี้พวกเขาคือม้ามืดตัวจริง โดยทำสถิติชนะรวด 3 นัด ยิงไปถึง 12 ประตู และเสียเพียง 2 ลูกเท่านั้น กุนซืออันโตนีคอเรีย มักจะเน้นให้ลูกทีมสู้แบบไม่มีอะไรจะเสีย เมื่อลงเล่นในบ้าน สภาพทีมค่อนข้างสมบูรณ์ ไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บหลัก แผงรุกยังนำโดยนิวส์รัสเซนที่เพิ่งทำประตูได้ในนัดล่าสุด และเจฟฮาร์เดเวล แบ็กซ้ายจอมแอสซิสที่จะเป็นหัวใจสำคัญในการเติมเกมรุก ทั้งฝั่ง Go Ahead Eagles ของกุนซือเมลวินโบเอลกำลังติดลมกับการเสมอ โดย 6 นัดหลังสุดจบลงด้วยผลเจ๊าถึง 5 นัด รวมถึงนัดล่าสุดที่เสมอโวเลนดัม 1-1 แม้เกมรุกจะสร้างโอกาสได้สม่ำเสมอ แต่ความเฉียบคมยังเป็นเครื่องหมายคำถาม อย่างไรก็ตาม พวกเขาโชว์ความเก๋าในบอลถ้วยรอบที่แล้ว ด้วยการดวลจุดโทษชนะเฮราเคิลส์มาได้ ซึ่งประสบการณ์ในเกมกดดันแบบน็อกเอาท์น่าจะเป็นอาวุธสำคัญในทริปนี้ สภาพทีมมีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บรบกวนพอสมควร โดยจะไม่มีเกเรตนาวเบอร์ พิมซาทอฮอฟ ร็อบบินไวเยนเบิร์ก และโซเรนเทงสเตดที่ยังพักฟื้น ความหวังสูงสุดฝากไว้ที่วิกเตอร์ เอ็ดวาร์ดเซนกองหน้าตัวเก่ง ดูแล้วเกมนี้แม้เทลสตาร์จะเล่นในบ้านได้ดุดัน แต่ในเกมระดับน็อกเอาท์ความเก๋าของทีมอย่าง Go Ahead Eagles น่าจะช่วยให้พวกเขาเบียดเอาชนะไปได้ในท้ายที่สุด ทีเด็ดฟันธง Go Ahead Eagles คู่ต่อมาเรียวเบติสพบกับแอตมาดริดเวลาตี 3ปาล์มเขียวขาวเปิดรังบูเดือดตราหมีศึกชิงจังหวะวัดกึนแย่งตั๋วตัดเชือกถ้วยสเปน โคปาเดลเรสเปน เกมในรอบ 8 ทีมสุดท้ายเรียวเบติสเตรียมเปิดสนามเอสตาดิโอเดลาคาตูฮาต้อนรับการมาเยือนของทีมแอตเลติโกมาดริด โดยเจ้าบ้านเรียวเบติสเพิ่งเรียกความมั่นใจกลับมาได้เต็มกระเป๋า จากชัยชนะเหนือบาเลนเซีย 2-1 โดยได้ประตูชัยในช่วงท้ายเกมจากปาโบล ฟอร์นาลส์ แม้สถิติการครองบอลจะดูเหนือกว่าเล็กน้อย แต่ปัญหาที่กุนซือมาดูเอลเปเลกรินีต้องเร่งแก้ไขคือ เกมรับที่รั่ว เพราะพวกเขาเสียประตูมา 5 จาก 6 นัดหลังสุด โดนส่องไป 7 ลูก การเจอทีมเขี้ยวๆอย่างตราหมี ถือเป็นบททดสอบแนวรับอย่างแท้จริง แดนหน้าจะยังคงฝากความหวังไว้ที่เอเซเคียล อาวิล่าที่กำลังอยู่ในฟอร์มที่ดี และปาโบล ฟอร์นาลส์มิดฟิลด์ตัวรุกที่เพิ่งซัดประตูชัยมาได้ ทั้งฝั่งแอตเลติโกมาดริดของกุนซือดิเอโกซิเมโอเน่เพิ่งสะดุดทำได้เพียงเสมอเลบันเต้ 0-0 ในนัดล่าสุด ซึ่งเป็นเกมที่พวกเขาสร้างโอกาสได้พอสมควร แต่จบไม่ลง อย่างไรก็ตาม จุดแข็งที่ยังคงเส้นคงวาคือ ระเบียบวินัยในเกมรับ โดย 6 นัดหลังสุดเสียไปเพียง 3 ประตูเท่านั้น เรียกได้ว่าเป็นกำแพงหินที่เจาะเข้าได้ยากสุดๆ ในลีกขณะนี้ สภาพทีมขาดกองหน้าตัวเก่งอย่างอเล็กซานเดอร์โซลอต ดูแล้วเกมนี้แม้เรียลเบติสจะเล่นในบ้านได้ดุดัน แต่ในเกมระดับน็อกเอาท์ความเก่าของทีมอย่างแอตเลติโกมาดริดน่าจะช่วยให้พวกเขาเบียดเอาชนะไปได้ในท้ายที่สุด ทีเด็ดฟันธงเรียลเบติส
คู่ต่อมาอตาลันตาพบกับยูเวนตุส เวลา 3 นาฬิกา เทพธิดาเปิดรังรอสสางบัญชีแค้นม้าลายศึกบิ๊กแมตช์แย่งตั๋วตัดเชือกโคปาอิตาเลีย โคปาอิตาเลียครับเกมในรอบ 8 ทีมสุดท้ายอาตาลันตาเตรียมเปิดสนามนิวบาลานซ์อารีนาต้อนรับการมาเยือนของทีมยูเวนตุส โดยเจ้าบ้านอาตาลันตาลูกทีมของรัฟฟาเอเล่ ปัลลาดิโนเพิ่งผ่านเกมที่น่าอึดอัดใจ โดยการเสมอโคโม 0-0 ชนิดที่รูปเกมเป็นรองอย่างน่าตกใจ เพราะครองบอลเพียง 21%และโดนส่องไปถึง 28 ครั้ง แม้สถิติ 6 นัดหลังจะยิงได้ถึง 9 ประตู แต่ความไม่แน่นอนในเกมรุกเริ่มปรากฏให้เห็น อย่างไรก็ตาม การเล่นในบ้านคือจุดแข็งที่พวกเขามักจะยกระดับความฮึกเหิมได้เสมอ สภาพทีมต้องลุ้นเช็คฟิตแข้งหลักอย่างราอูล เบลลาโนวา และมิเชล บัคเกอร์ ที่มีอาการบาดเจ็บรบกวน แต่แนวรุกยังมีตัวอันตรายอย่างชาลส์ เดอเคเตลาเร่ และจานลูก้า สกามัคคาพร้อมลงล่าตะข่าย ทั้งฝั่งยูเวนตุสกำลังอยู่ในช่วงท็อปฟอร์ม ล่าสุดเพิ่งบุกไปถล่มปาม่า 4-1 โชว์ความเฉียบคมอย่างน่ากลัว โดยเฉพาะเบรเมอร์ที่เติมขึ้นมาทำ2ประตู และกองหน้าตัวใหม่อย่างโจนาธานเดวิดที่ปรับตัวได้ยอดเยี่ยม จุดที่ดีคือเกมรับที่เสียไปเพียง 2 ประตูจาก 6 นัดหลังสุด ขณะที่ยิงคืนได้ถึง 14 ลูก เรียกว่าสมดุลทั้งรุกและรับ ทีมเยือนมีปัญหาตัวหลักบาดเจ็บหลายราย ทั้งดูซานวลาโฮวิช เคนันยูดิส และอาคาดิอุส มิลิก ดูแล้วเกมนี้อาตาลันตาจะพยายามใช้ความดุดันในบ้านเข้ากดดัน แต่ต้องเจอกับแนวรับของยูเวนตุสที่เสียประตูยากมาก มีสิทธิ์จะโดนยูเวนตุสที่ใช้จังหวะเข้าทำที่เฉียบขาดเล่นงานเอาได้เหมือนกัน ที่เด็ดฟันธงคือยูเวนตุส มาถึงคู่สุดท้ายของวันนี้กันครับ Sporting Lisbon พบกับ AVS เวลา 3:45 สิงห์ลิสบอน ฟอร์มดุหวังย้ำชัยจ่อคิวเชือด AVS ทีมบ๊วยที่หวังสร้างปาฏิหาริย์ถ้วยโปรตุเกส โปรตุเกสครับ เกมในรอบ 8 ทีมสุดท้าย Sporting Lisbon เตรียมเปิดสนามเอสตาดิโอ โจเซ่ อัลวาลาเดต้อนรับการมาเยือนของทีม AVS โดยเจ้าบ้าน Sporting Lisbon ของกุนซือรุยบอเกสกำลังอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมและลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัว ล่าสุดเพิ่งเอาชนะนาซิอองนาว 2-1 ในลีก และโชว์ผลงานระดับยุโรปด้วยการบุกไปชนะแอตเลติกบิลเบา 3-2 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เกมรุกดุดันนำโดยหลุยส์ซูเรส และเปโดรกอนซาเลส ที่ประสานงานกันได้อย่างลงตัว สภาพทีมค่อนข้างสมบูรณ์ จะขาดเพียงผู้เล่นอย่างซันวาดอร์โบลปา โฟติส ไอโอนิดิส และจิโอวานนี่ เคลดา
ทั้งฝั่ง AVS ทีมเยือนอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องสู้เพื่อความอยู่รอด ปัจจุบันอันดับตารางคะแนนอยู่ในโซนล่าง ฟอร์มช่วงหลังค่อนข้างฝืด หนักไปทางเสมอและแพ้ และล่าสุดแพ้มาเละให้กับบราก้า 0-4 ปัญหาหลักคือการเสียประตูที่ค่อนข้างง่าย และเกมเยือนที่เก็บแต้มได้ยาก สภาพทีมจะไร้เงาของกิลเลมโมลินาที่บาดเจ็บยาว ส่วนคริสเตียนเดเวนิชจะติดโทษแบน ดูแล้วเกมนี้ Sporting Lisbon จะเป็นฝ่ายครองเกมบุกเข้าใส่ตั้งแต่ต้น แม้ AVS จะพยายามมาเน้นรับ และใช้ระเบียบวินัยเข้าสู้ แต่ด้วยคุณภาพผู้เล่นที่ห่างกันเกินไป โดยเฉพาะความคล่องตัวของแนวรุกเจ้าถิ่น น่าจะทำให้แนวรับทีมเยือนต้านทานลำบากแพ้เละไปตามระเบียบ ที่เด็ดฟันธงคือ Sporting Lisbon และนี่ก็เป็นทั้งหมดครับที่เดาบอลให้โดนนำมาฝากทุกท่าน ถ้าชื่นชอบชื่นใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ